ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปเกม จากค่าย อี เอ นะครับ ทั้งหมด ห้า เกมที่ confirm ลง เครื่อง Next Gen นะครับ ก็มีตั้งแต่เกมแรกนะครับ ก็จะเป็นเกม Need for Speed ภาคใหม่นะครับ ที่มีข่าวลือออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ว่าค่าย Criterion เนี่ยจะทำภาคใหม่ ต่อจาก Need for Speed Heat นะครับ ก็ ซึ่งในงาน อี เอ Play นะครับ เขาก็ได้ confirm เป็นที่เรียบร้อยนะครับว่า ตัว Need for Speed ภาคใหม่เนี่ยจะลงให้กับ เครื่อง Next Gen นะครับ
From superior
เปรียบเทียบการรันเกมนะครับบน Next Gen กับ Current Gen นะครับ ก็จะเห็นว่าด้านบนเนี่ย โหลดแป๊บเดียวนะครับ เร็วมากแทบจะไม่เสียเวลาในการรอเลยนะครับ ก็ แต่ถ้าเป็นตัวข้างล่างเนี่ยก็จะ
Get you to the race.
โหลดรอนานหน่อยนะครับ เกมต่อไปนะครับที่ได้เห็นนะครับ ก็ยืนยันแล้วนะครับว่าค่าย BioWare นะครับที่ทำเกม Dragon Age ภาคที่ สี่ นะครับ จะลงให้กับ PlayStation ไฟว์ นะครับ ตามข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ว่าเกม Dragon Age ภาคที่ สี่ นะครับ ที่เปิดตัวไปเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ มีชื่อว่า Dragon Age and the Dread Wolf Rise นะครับ ซึ่ง ทางข่าวลือนะครับออกมาว่า จะ วางขายในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ รอกันอีกอย่างน้อยก็ประมาณ สอง ปีนะครับ
For excellent.
ส่วนเกมต่อไปนะครับ ก็เป็นเกม Battlefield นะครับ ภาคใหม่นะครับ ซึ่ง Studio DICE นะครับ ก็ ยืนยันแล้วนะครับ
Audio and visual presentation.
ว่าจะใช้เทคโนโลยีนะครับ
We are creating
พัฒนาตั้งแต่
levels of scale and fidelity
เสียงรูปร่างหน้าตากราฟิกนะครับ ดูสังเกตได้ว่า กราฟิกเนี่ยเหมือนคนจริงเข้าไปอีกนะครับ
For activity
และยังมีเกม
and
title อื่นๆนะครับ ที่ยังไม่ได้เปิดตัวนะครับส่วน
possible in our
อีกสองเกมที่เหลือนะครับ ก็ได้รับการยืนยันแล้วนะครับ ว่าเป็นเกม FIFA สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ Madden สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นกันนะครับ ซึ่งเป็นเกมกีฬามันก็ออกเป็นรายปีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งทั้งหมด สอง เกมหลังเนี่ยจะลงให้กับทั้ง พี เอส โฟร์ แล้วก็ พี เอส ไฟว์ นะครับ ถ้าผู้เล่นที่ซื้อเกมเวอร์ชัน พี เอส โฟร์ นะครับ ก็จะอัปเกรดให้ฟรีในเครื่อง พี เอส ไฟว์ นะครับ ก็ เรียกได้ว่า คุ้มเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ มีเครื่องทั้งสองเครื่องนะครับ เอาละครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า เกมนะครับ ที่ทางค่าย อี เอ ยืนยันจากงาน อี เอ Play นะครับ ว่าจะลงให้กับเครื่อง Next Gen นะครับ ก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ใครที่สนใจอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเครื่อง Next Gen นะครับ พี เอส ไฟว์ นะครับ ก็สามารถกดดูข้างล่างตามที่ขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากช่อง Milando หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Next gen technology. This